เรื่องบ้านๆกับช่างจกใน อี พี ห้า นี้จะพาคุณผู้ชมมาดูการทำบ้านสำเร็จรูปครับ วันนี้พลาดไม่ได้ มีกี่ไซส์ติดตั้งอย่างไร ราคาเท่าไหร่ ไปติดตามกับช่างจกตั้งแต่ต้นจนจบกันเลยครับ
อย่างวันนี้เราจะทำบ้านสำเร็จรูปอิสราลิฟวิ่งนะครับ ก็ใช้ฐานราก KEMREX รุ่น เอฟ เอส หนึ่งหนึ่งสี่ ความยาว สอง เมตรนะครับ diameter สามร้อย
เอาละครับ เมื่อเราทำฐานรากเสร็จแล้วก็เป็นขั้นตอนของการยกบ้านสำเร็จรูปมาวาง แต่วันนี้ความท้าทายคือสภาพหน้างาน มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดมากๆครับ เหลือเพียงช่องว่างที่ต้องใช้วิธีการยกตัวบ้าน แล้วดึงซิกแซกเพื่อให้ตรงจุดที่กำหนดไว้ บอกได้เลยว่าช่องว่างนั้นแทบจะพอดีกับตัวบ้านสำเร็จรูป งานนี้พลาดไม่ได้เลยล่ะครับ
Oh, oh, come desire of nations, bind all people in one heart.
แต่ก็ผ่านมาได้แบบไร้ปัญหา สมกับเป็นทีมงานมืออาชีพจริงๆครับ วางตัวบ้านลงได้พอดีเป๊ะกับฐานราก ส่วนรายละเอียดของตัวบ้านและการเก็บรายละเอียดหน้างานมีอะไรบ้างนั้น ไปถามคุณเอกรัตน์เฉลิมชิด สถาปนิกและผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทอิสลาลิฟวิ่งจำกัดกันเลยครับ
ในวันที่เราไปติดตั้งเนี่ยในตัวอาคารเนี่ยเราแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่ในส่วนของพวก accessory ต่างๆระเบียงกันสาดเราจะทำสำเร็จไปแล้วไปประกอบที่นั่นเราเลือกใช้เหล็กที่มีมาตรฐานมอกทุกส่วนนะครับในส่วนของวัสดุอื่นๆมันก็คือมาตรฐานบ้านที่เราอยู่กันประจำในการกันความร้อนเนี่ยเราจะมีอยู่สองส่วนคือในส่วนของผนังและส่วนของหลังคาในส่วนของหลังคาเนี่ยเราจะใช้ Metal Sheet ที่พ่น พี ยู โฟม มาจากโรงงานความหนาอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็จะมีฉนวนกันความร้อนบนฝ้าสเตคูตาช้างอีกสามนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นกันความร้อนจากหลังคาซึ่งจะเป็นการกันความร้อนจากแดดโดยตรงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพสูง ในส่วนของงานผนังเราก็จะใช้วัสดุประเภทไฟเบอร์ซีเมนต์หลักๆเราจะใช้ของ เอส ซี จี Smart Board ในระหว่างช่องผนังก็จะมีฉนวนกันความร้อนอีกชั้นหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การออกแบบของตัวอาคารว่าผนังส่วนใดควรรับแดด
ส่วนขั้นตอนการซื้อบ้านทางอิสลาลิฟวิ่งจะมีทีมสถาปนิกเข้าไปดูแลลูกค้า ตั้งแต่การออกแบบให้เข้ากับพื้นที่บ้านของลูกค้า รวมถึงวันติดตั้งจะมีการต่อระบบน้ำ ระบบไฟ และเดินท่อร้อยสายซ่อนในผนัง สวยงามครบจบเลยก็ว่าได้ครับ
หลังจากที่เราสรุปแบบกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วันในโรงงานเพื่อที่จะผลิตงานแทบจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วให้ลูกค้าเข้ามาตรวจสอบตั้งแต่อยู่ในโรงงานเลยเจ้าของบ้านไม่มีเวลามานั่งเฝ้ากับช่างแล้วก็มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการก่อสร้างหรืองานที่มันช้ามันเลทไอ้บ้านสำเร็จรูปมันเป็นการแก้ปัญหาในตรงนี้มันเหมือนเราไปมอบของขวัญให้กับลูกค้ามีของขวัญชิ้นใหญ่ๆอยู่ดีๆก็ลอยมาแล้วก็มาวางอยู่ที่ บ้าน
มาถึงตรงนี้ใครอยากทราบราคาตั้งใจฟังเลยนะครับ บ้านสำเร็จรูปของอิสราลิฟวิ่งจะมีอยู่ด้วยกัน สาม แบบครับ แบบแรกคือแบบ cave จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมสไตล์ loft ลายอิฐเหมาะสำหรับการทำออฟฟิศให้ความเป็นส่วนตัว และแบบที่ สอง คือแบบ slope จะออกแบบหลังคาเอียง มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับบ้านทั่วไป ใช้ต่อเติมบ้าน หรือทำเป็นร้านกาแฟ ซึ่งเป็นแบบยอดนิยมเลยละครับ ทั้ง สอง แบบพรีเมียมนี้จะมีราคาและขนาดของตัวบ้านเท่ากันครับ มี สาม ไซส์คือไซส์ S จะมีขนาด สามคูณ สามจุดสาม เมตร ราคาเริ่มต้นที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไซส์ M ขนาด สามคูณ สี่จุดห้า เมตร ราคาเริ่มต้นที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และไซส์ L ขนาด สามคูณ หกจุดสาม เมตร ราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคานี้รวมการติดตั้งฐานรากเข็มเหล็ก ฟรีแอร์ ฟรีค่าขนส่งในเขตกรุงเทพและปริมณฑล เรียกได้ว่าสวยครบวงจรจริงๆเลยครับ แต่หากลูกค้าอยากได้ระเบียงและห้องน้ำเพิ่ม ก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมพร้อมกันกับตัวบ้านได้เลยครับ สำหรับลูกค้าที่อยากได้บ้านหลังใหญ่ หรือเพิ่มจำนวนให้มีหลายชั้นมากขึ้น ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ และแบบที่สามคือแบบ step ราคาจะถูกกว่า สอง แบบแรก จะมีด้วยกัน สอง ไซส์ คือไซส์ M และ L แต่จะไม่รวมราคาฐานราก แอร์ และค่าขนส่ง ซึ่งจะเหมาะกับลูกค้าที่อยากจะลดต้นทุนนั่นเองครับ ในรุ่นพรีเมียม slope และ cave จะรับประกัน หนึ่ง ปี และรุ่น step รับประกัน หก เดือนครับ โดยจะรับประกันตั้งแต่ฐานรากจนถึงตัวอาคารเลยล่ะครับ คุณผู้ชมสามารถดูบ้านตัวอย่างได้ที่อิสลาลิฟวิ่งตำบลลำโพ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีครับ
และทั้งหมดนี้คือการต่อเติมบ้านที่ใช้เวลารวดเร็วมากๆนะครับ แค่ สอง วันเท่านั้นเอง ติดตั้งเข็มเหล็ก หนึ่ง วัน และนำบ้านสำเร็จรูปจากอิสราลิฟวิ่งมาวางอีก หนึ่ง วันคือจบแล้วครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆนะครับ เพราะว่าพี่น้องชาวไทยอีกหลายท่านกำลังหาข้อมูลที่จะต่อเติมบ้านกันอยู่นะครับ และสุดท้ายของสุดท้ายฝากกด subscribe ทาง YouTube และกดติดตาม Facebook เรื่องบ้านๆกับช่างจกด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ